สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการข่าวจิตตานิวกันอีกครั้งนะครับกับผมครูตุ้มทวีทรัพย์ธนาธรศิริยุทธช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานอันเนื่องมาจากอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนนะครับและอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักนะครับ อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าเจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้มันร้ายแรงและมันติดกันง่ายแค่ไหน เป็นเหตุผลที่ทำให้การดำรงชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไปอย่างมากมีการเว้นระยะห่างในการเจอกันการออกไปพบปะกันนอกบ้านผู้คนต่างสวมแมสหน้ากากอนามัยล้างมือทุกครั้งเวลาไปในพื้นที่สาธารณะหยิบจับสิ่งของอีกทั้งผู้คนส่วนใหญ่ต่างอยู่บ้านไม่อยากจะออกไปไหนโดยไม่จำเป็น และมีการใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานการติดต่อการค้าขายการพบปะจนเกิดอาชีพใหม่ๆของผู้คนต่างๆเกิดขึ้นในโลกสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้เกิดสังคมและวัฒนธรรมการสื่อสารติดต่อยุคใหม่เกิดขึ้น นั่นคือสังคมออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์ก ทำให้มีการเรียนการสอนแบบระบบออนไลน์การค้าขายออนไลน์การติดต่อสื่อสารกันเป็นเครือข่ายของโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้วิถีชีวิตการพบปะของผู้คนเปลี่ยนไป ดังนั้นเมื่อสังคมมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆก็ย่อมมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีตามขึ้นมาด้วยเสมอ โดยเฉพาะการล่อลวงการหลอกลวงการสร้างข่าวเท็จเพื่อผลประโยชน์ของมิจฉาชีพในโลกไซเบอร์การแชร์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นทั้งจริงและหลอก ทำให้คนยุคนี้ไม่สามารถหลบหนีวิ่งหนีเทคโนโลยีนี้ไปได้เพราะเทคโนโลยีนี้มันอยู่ล้อมรอบตัวเรามันอยู่กับวิถีชีวิตของเราเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อยู่ร่วมกับมันให้ได้อย่างมีสติสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเกราะให้เราออกห่างจากภัยรูปแบบต่างๆในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เราต้องมีความรู้มีภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดีดังตามปรัชญาของศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านทรงให้ไว้แต่ครั้งกาลก่อนให้กับประชาชนอันเป็นที่รักด้วยความที่มีสายพระเนตรที่ยาวไกลท่านทรงเห็นว่าโลกและสังคมของเรากำลังเปลี่ยนไป เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้ต้องมีสติมีความพอเพียงมีภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดีทั้งด้านความคิดการกระทำหรือการตัดสินใจจากข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียล การค้าการขายการคบค้าสมาคมกับผู้คนในสังคมออนไลน์ต้องมีสติและต้องรู้ทัน
ก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจว่ามี โทรทัศน์ ว่ามี ดาวเทียม มี เครื่อง คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเครื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตนักยังไม่มีจิตใจ อาจจะทำให้คนที่มีจิตใจอ่อน เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ แต่ว่าที่จะอบรม โดยใช้สื่อที่ ก้าวหน้าที่มีเทคโนโลยีสูง นี่ ยากที่สุดที่จะอบรมบ่มนิสัยด้วยเครื่องเหล่านี้ ฉะนั้น ไม่มีอะไรแทน คน สอนคน คนสอนคนนี่มีเขาใช้ ดาวเทียม คนเดียวสอนได้ เป็นพันเป็นหมื่น ในคราวเดียว แต่ถ่ายทอดไอ้ความดีนี้ยากฉะนั้น การที่ มีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงใน ประเทศในสังคมไทย ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเปลี่ยนแปลงในทางดี นอกจาก ต้องหาวิธี ให้ มีการถ่ายทอด โดย อาจจะใช้ตำราหรือใช้หลักสูตรอะไรที่ ทำให้คนเป็นคน อันนี้ก็ ขอฝากความคิดอันนี้ไว้เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครูตุ้มได้เข้ารับการอบรม การใช้สื่อการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ YouTube for Teacher ร่วมกับคณะครูท้องถิ่น ทั่วประเทศผ่านทางช่องทางออนไลน์เพจและ YouTube ช่อง LS Channel ที่จัดโดยหน่วยงานการศึกษาท้องถิ่น ได้เรียนรู้เพิ่มเติมการใช้งานสื่อต่างๆ ในการเตรียมรับมือกับการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์Coved-19 ให้กับนักเรียน โดยไฮไลท์ของการอบรมในครั้งนี้จะมีเกมดีๆอยู่เกมหนึ่งครูตุ้มขอแนะนำซึ่งเป็นเกมที่สร้างสรรค์ออกมาได้เป็นอย่างดี สามารถสร้างภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดีให้กับผู้เล่น เกิดแง่คิดและความรู้เท่าทันในการท่องโลกอินเทอร์เน็ต กับสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยเกมนั้นมีชื่อว่า INTERLAND อันประกอบไปด้วยด่านต่างๆ 4 ด่าน มีดังนี้ ด่านที่ 1 อาณาจักรแห่งความเมตตา ด่านที่ 2 แม่น้ำแห่งความจริง ด่านที่ 3 ขุนเขาแห่งความใส่ใจ และด่านที่ 4 หอคอยแห่งขุมทรัพย์ โดยด่านแรกคือด่านอาณาจักรแห่งความเมตตา จะสอนให้เกิดแง่คิดดีๆเกี่ยวกับการคิดดีทำดี การให้ความรัก ความคิดบวกให้กับสังคม ผ่านตัวการ์ตูน 3D ที่น่ารัก ให้ผู้เล่นได้ควบคุมกระโดดข้ามผ่านอุปสรรค
ให้ความรักกับตัวละครที่เศร้าหมอง
ให้กลับมาเป็นคนดีมีความสุขอีกครั้งจากตัวร้าย และคนไม่ดีในสังคม เราต้องช่วยเหลือพวกเขาให้กลับมาศรัทธาในการทำสิ่งดี กลับมาเป็นคนดีให้กับสังคม และคำถามถามตอบอย่างชาญฉลาดผ่านตัวการ์ตูนที่น่ารักอีกด้วย
ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ เพื่อทำสิ่งดีๆก็ถือว่าฉันเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตผู้หาญ
ส่วนด่านที่ 2 แม่น้ำแห่งความจริง โดยจะให้ผู้เล่นเล่นผ่านตัวละคร กระโดดผ่านแม่น้ำอินเตอร์แลนด์ผู้เล่นจะต้องผ่านไปทีละช่องทีละบล็อก
ใช้ความคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนในการข้ามแม่น้ำสายนี้
โดยการตอบคำถาม
คอยระวังนักหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตที่ดักซุ่มอยู่ในน้ำด้วย
การใช้สติในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างถูกต้อง ตัวเกมจะสอนและให้แง่คิดต่างๆ
พวกเขาจะคอยหลอกล่อคุณ
ให้รู้เท่าทันภัยร้ายจากสังคมออนไลน์ ผ่านการตอบคำถามที่ท้าทายจิตสำนึกของมนุษย์ ที่พร้อมจะไหลไปกับสายน้ำของความคิด กับจิตใจของผู้คน ให้หลงไหลไปติดกับเล่ห์เหลี่ยม ในโลกสังคมไซเบอร์ที่รู้ไม่เท่าทัน
ต้องระมัดระวัง ฉันจึงคอยสังเกตสิ่งต่างๆเพื่อแยกแยะระหว่าง
ด่านที่ 3 คือภูเขาแห่งความใส่ใจ โดยจะให้ผู้เล่นสวมบทบาทผ่านตัวละครการ์ตูน 3D
INTERLAND คือสถานที่ที่ใครต่อใคร พากันมาพบปะพูดคุย
อยู่บนภูเขาอินเตอร์แลนด์ ที่ที่มีผู้คนในสังคมเน็ตเวิร์กออนไลน์เข้ามาพบปะพูดคุยเจอกัน การแชร์ข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้อง เรียนรู้ระยะเวลาของการแชร์ข้อมูลข่าวสาร ผ่านตัวละครในเกม ในการยิงแสงกระทบชิ่งในกระจก โดยให้ตัวละครในเกม แทนผู้คนในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก ให้ผู้เล่นได้เรียนรู้การแชร์ การเคารพกติกาสังคมออนไลน์ การตอบคำถาม และการรับใบประกาศหลังผ่านด่านการเก็บคะแนนในเกม ที่สนุกและท้าทายความสามารถให้เราได้คิด คำนวณการยิงแสงผ่านกระจก ให้บรรลุจุดหมายของคำตอบของคนในเกม
การคิดให้รอบคอบว่าจะแชร์อะไรและแชร์กับใครคือเรื่องสำคัญ การได้ติดต่อกับเพื่อนๆเป็นเรื่องสนุกแต่บางเรื่องก็ไม่ควรแชร์ในโลกออนไลน์ฉันต้องหลีกเลี่ยง จบได้
และด่านสุดท้ายนั่นคือด่านที่
มิฉะนั้นคุณ อาจจะโดนขโมยข้อความหรือข้อมูลส่วนตัว
4 หอคอยแห่งขุมทรัพย์ โดยจะให้ผู้เล่นเล่นควบคุมผ่านตัวละครให้เคลื่อนที่ผ่านไปตามหุบเขาอินเตอร์แลนด์ โดยจะต้องเก็บไอเทมต่างๆ
เริ่มด้วยการคว้าข้อความและอีเมล
ซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนข้อมูลข่าวสารตามลายทางให้ครบ และเมื่อครบแล้ว
แล้วปกป้องหอคอยแห่งขุมทรัพย์นี้
ก็จะถึงป้อมปราการแห่งการเข้ารหัส
บัดนี้และตลอดไป
โดยให้เราเลือกคำตอบ การใช้ตัวอักษร การใช้ตัวเลข การใช้ตัวสัญลักษณ์ โดยต้องเลือกคำตอบในช่องตัวเลือก ตั้งค่ารหัสข้อมูลต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ให้กับ 5 ป้อม เพื่อป้องกันเหล่าร้ายที่พร้อมจะแอบมาเจาะข้อมูลเรา โดยด่านนี้จะสอนให้เรารู้จักเก็บข้อมูล การตั้งรหัสต่างๆ ที่ถูกต้อง ในการเข้าถึงโซเชียลของเรา เพื่อป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์สามารถที่จะเจาะเอาข้อมูลของเราไปได้อย่างง่ายๆ และเมื่อผ่านด่านของเกมแต่ละด่านได้
รหัสผ่านยาวๆคือรหัสผ่านที่รัดกุม
ท้ายเกม
ดังนั้นรหัสผ่านของฉันควรจะ
ทางเกมจะให้ใบประกาศกับเรา โดยที่เราจะต้องพิมพ์ชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น โดยถ้าเราผ่านทั้ง 4 ด่านของเกมได้อย่างต่อเนื่อง ในแบบรวดเดียวโดยไม่ข้ามด่านเกม ทางตัวเกมจะมอบใบประกาศชนิดพิเศษ ให้เราอีก1ใบ รวมทั้งหมดเป็น 5 ใบเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างครับ เมื่อฟังครูตุ้มเล่ามาแล้ว หลายๆคนคงอยากทดลองเล่น เพื่อทดสอบความท้าทายความสามารถของตนเอง ทั้งยังได้รับความรู้ที่เป็นภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดี ในการใช้ชีวิตแบบ New Normal ในช่วงของการเข้ามาถึงของโซเชียล และการใช้สื่อไอทีในช่วงของการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 นี้อีกด้วย ซึ่งทางครูตุ้มได้แชร์ลิงก์เกมไว้ใต้คลิปนี้แล้ว พร้อมให้ทุกท่านและนักเรียนได้เข้าไปทดสอบและไปหาความรู้แง่คิดดีๆในการใช้ชีวิตในสังคมออนไลน์ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างปลอดภัย ยังมีภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดี กับสังคมที่มี2ด้านในโลกออนไลน์ในยุคใหม่ที่ทุกคนจะต้องพบเจอกันอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ